ระหว่างเดินทางกลับเนี่ยครับ เดินก็เดินกันไปเรื่อย ๆ อยู่ ๆ เนี่ยครับ แม่ครัวก็ทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้น แล้วก็ร้องโหยหวนขึ้นมาแบบร้องไม่หยุดเลย ร้องแบบ <humming> ร้องไม่หยุดตลอดเวลา
อืม กลับมาอยู่ในช่วงที่หลายคนรอคอยค่ะ กับช่วงแชร์ประสบการณ์สยองขวัญจากผู้ชมทางบ้าน
ครับ
อาจารย์ค่ะสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะเขาเป็น
ครับ ครับ
TikToker สายภาพยนตร์
อืม
อ่าฉายาเจ้าชายโรงหนัง ซึ่ง
โอ้โฮ
ทำรีวิวภาพยนตร์ใน TikTok ค่ะ
เหรอครับ
อ่าซึ่งวันนี้นะคะเขามีเรื่องมาเล่าให้เราฟัง
อืม
ต้องขอเกริ่นกับอาจารย์ก่อนเรื่องราวของคุณหุ้นนะคะ
ครับ
ที่จะมาเล่าให้เราฟังในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวตั้งแต่ยุคของคุณพ่อเขาเลย
อืม
ตั้งแต่เขายังไม่เกิดเลย
อืม ยังไม่เกิด อุ๊ย นานแล้วนี่อืม
อืมใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ฟังมาจากคุณพ่ออีกที ซึ่งมันเป็นเรื่องราวตอนที่คุณพ่อของเขาเนี่ยไปทำงานทางภาคเหนือ
อืม
แล้วไปเจอวิญญาณตามติด
อืม
ที่บอกเลยว่าพีคโคตรๆอ่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังคุณหุ้นเล่ากันเลยดีกว่า
อืม
สวัสดีค่ะคุณหุ้น
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับคุณหุ้นครับ
ค่ะ ตอนนี้คุณหุ้นอยู่ที่ไหนเอ่ย
อ่า ก็อยู่ที่บ้านครับ สมุทรสาครครับผม
โอ้อยู่สมุทรสาครเลยนะคะปกติเป็น
ครับ อืม
TikToker สายภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ช่องอะไรเอ่ย
อ่า จะชื่อช่อง Hunniverse ครับ หรือว่าฉายาเจ้าชายโรงหนังนั่นเองครับผม
นั่นแหละเลิศที่สุดสำหรับเรื่องราวในวันนี้ค่ะพี่หุ้น
อืม
ที่พี่หุ้นบอกว่าเป็นเรื่องราวของคุณพ่อเนาะเล่าให้พี่หุ้นฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องราวของวิญญาณตามติด
อืม
เรื่องราวเป็นอะไรยังไงเริ่มเล่าได้เลยนะคะ
ครับ
ได้ครับ ก็เป็นเรื่องตั้งแต่คุณพ่อ แล้วก็คุณพ่อหนุ่ม ๆ ด้วยครับ ตั้งแต่ คือคุณพ่อผมเนี่ยเขาเป็นข้าราชการกรมป่าไม้ครับ แล้วทีเนี้ย
อืม
ในช่วงที่สมัยที่เขารอเข้าบรรจุรับราชการอะครับ ก็ได้ไปอยู่ที่หน่วยจัดการต้นน้ำที่เชียงใหม่ครับผม ทีนี้
ค่ะ
ได้ไปอยู่ที่นั่นเนาะ ทีนี้เขาก็ทำงานตามปกติครับที่ดอยแม่มูน้อย เขาก็ทำงานปกติแบบพวกควบคุมคนงาน
อืม
ช่วยดูแลปลูกป่า อะไรงี้ครับผม แล้วก็จะได้พักที่บ้านพักของกรมนะครับ
ค่ะ
โดยที่ในหนวด ในหน่วยนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวคุณพ่อเอง แล้วก็ลูกน้องแบบคนงาน แล้วก็มีแม่ครัวครับผม
อืม
โดยแม่ครัวเนี่ยเขาจะชื่อจันเต่ง อายุประมาณ
อืม
ยี่สิบ กว่า ๆ ครับ ณ ตอนนั้นก็เป็นคนทางภาคเหนืออยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยที่กรมเนี่ยครับ เวลาตกกลางคืนน่ะมันจะไม่ค่อยมีไฟ
อืม
แล้วก็มันจะมีพวกกลางป่ากลางเขาอะครับ กลางคืนก็จะมีเสียงลมพัดต้นไม้ เสียงลมต่าง ๆ ซึ่งแม่ครัวคนนี้เนี่ยเขาปกติก็จะเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้ว แล้วแบบเวลาได้ยินเสียงอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เขาก็ เขาจะรู้สึกกลัวเป็นพิเศษ แล้วก็รู้สึกหวาดระแวงทุกทีเลย
อืม
ครับผม แล้วทีเนี้ยครับมีอยู่วันหนึ่ง ก็คือหลังจากเหตุการณ์ที่เขา อ่า กินข้าวมื้อเย็นกันเสร็จ
อืม
ประมาณช่วงค่ำ ๆ ประมาณ ทุ่มกว่า ๆ ก็ได้เดินทางกลับครับ จากกินข้าวกันที่บ้านหัวหน้า ก็คือตัวคุณ ตัวหัวหน้าเนี่ย ก็คือทาง อ่า คุณ คุณ คุณพ่อผม ก็จะเดิน จะเดินไปส่งลูกน้องครับที่แบบบ้านพักคนงาน โดยที่ระหว่างเดินเนี่ย มีเดินกันมาด้วยกันทั้งหมด สาม คนครับ ก็จะมีตัวคุณพ่อผม
อืม
ม
อืม
ี อ่า ตัวแม่ครัว แล้วก็จะมีลูกน้องอีกคนหนึ่งครับ ชื่อ ชื่อไผ่ เป็นคนอีสาน ที่
อืม
อะ ระหว่างเดินทางกลับเนี่ยครับ เดินก็เดินกันไปเรื่อย ๆ อยู่ ๆ เนี่ยครับ แม่ครัวก็ทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้น แล้วก็ร้องโหยหวนขึ้นมาแบบร้องไม่หยุดเลย ร้องแบบ <humming> ร้องไม่หยุดตลอดเวลา
อืม
ครับ ร้อง คุณพ่อบอกว่าร้องนานเป็น ครึ่ง ชั่วโมงก็ยังไม่หยุด
จริงเหรอ?
ใช่ ใช่ครับ แบบร้องนานมาก จริง ๆ นาทีที่ทรุดลงไปเนี่ย เขาก็มีพูดภาษาเหนือออกมา ซึ่งตอนนั้นพ่อผมเขาไปอยู่แรก ๆ เขายังฟังไม่ค่อยออกว่าแบบพูดว่าอะไร
ค่ะ
แต่คนที่ชื่อไผ่เนี่ย พอได้ยินเสียงไม่ทันไรเนี่ย เขาวิ่งไปแล้ว วิ่ง วิ่งไปไหนก็ไม่รู้พ่อบอก
เออ
แบบเหมือนตกใจ ด้วยความตกใจเลยครับผม
อ๋อ คือหนีไปด้วยความตกใจหลังจากที่แม่ครัวเป็นลม คนชื่อไผ่วิ่งหนีไป
ใช่ครับผม
แล้วหายไปเลยเปล่า?
หายไปเลยครับ
เฮ้ย
ก็น่าจะตกใจ แล้วก็กลัวจริง ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นพ่อ
ค่ะ
อ่า หัวหน้าก็งงอยู่ว่าแบบ เกิดอะไรขึ้น แม่แม่ครัวคนเนี้ยเป็นอะไร
อืม อืม
แล้วก็ตอนนั้นหัวหน้ายังไม่เคยเจอ ก็แบบ เอ๊ะ แกล้งกันหรือเปล่า อะไรเงี้ย แต่ แต่ ถ้าแกล้งกันน่ะ คนเราก็ไม่น่าจะร้อง ร้องดัง แล้วก็ร้องได้นานขนาดนี้ ก็เลยเริ่มว่า เอ๊ะ แปลก ๆ แล้ว
อืม
ครับผม ก็ ก็เลยลองตะโกนเรียกชื่อเขาดัง ๆ เลย แบบว่า อิ ไอ้จันเต็ง จันเต็ง จันเต็งแบบดัง
อืม
ๆ สาม ครั้งเงี้ยครับ
ค่ะ
แม่ครัวก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็จ้องกลับ จ้องตาเขม็ง จ้องกลับมาที่หัวหน้า จ้อง จ้อง จ้องเขม็งเลย แล้วก็ก้มหน้าลงไปใหม่ อยู่อย่างเงี้ยครับผม ซึ่งก็
อืม
ยืน ยืนอยู่ตรงนั้นนานเลย แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะตัวหัวหน้าก็งงว่า เฮ้ย มันคืออะไร จะทำยังไง ก็แค่นั่งอยู่อย่างนั้น จน จนพยายาม อ่า ตามหาคนมาช่วยเลยครับ ก็ได้เป็นอา คนที่เป็นอาของแม่ครัว
อืม
ที่กลับมาเดินป่าพอดี
อืม
ค่ะ
เขา เขามาแก้ไขครับ ด้วยการเดินเข้ามา จับผมของ ของตัวแม่ครัวคนเนี้ย แล้วก็เป่าคาถา
คือเขาเป็นคนแบบมีวิชา อย่างงี้เหรอคะพี่หุ้น
ใช่ครับ ก็เหมือนเป็นคนประจำที่นู่น แล้วก็มี มี อ่า เจอเรื่องเหตุการณ์อย่างงี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนแก้ไข อะไรงี้อยู่แล้วครับ
อาค่ะ
อืม
เป็นเหมือนแบบ
พ่อหมอแม่หมออา
ครูหมออะไรอย่างงั้นค่ะ
เขาเดินเข้ามาเป่าเสร็จก็สงบลงนิดหนึ่ง แต่ แต่ก็ได้ถามต่อว่าแบบ สืบ สืบว่า เป็นอะไร ก็ถามคำถามว่าแบบประมาณว่า "มึงเป็นใคร มาจากไหน ต้องการอะไร?" กับตัวแม่ครัวครับ
อืม
ตัวแม่ครัวก็ตอบกลับแบบว่า ตอนที่ยังไม่ตายอะ ไม่เคยได้มาเที่ยวที่ดอยนี้เลย ก็เลยอยากจะมาเที่ยวสัก ที่นี่สักครั้ง อะไรเงี้ยครับผม
อ
แล้วก็แบบ
ืม
ขอน้ำกิน
อืมขอน้ำกิน
อา ขอข้าวขอน้ำกินด้วยความหิวโซ อะไรเงี้ย ทั้ง ๆ ที่ก่อนเดินกลับ ก็คือตัวแม่ครัวก็คือ อ่า เพิ่งไปกินข้าวด้วยกันมา อะไรเงี้ยครับผม แบบว่าก่อน ก่อนเดิน ก่อนที่จะเดินกลับ ที่ไปกินข้าวที่บ้านหัวหน้า แล้วเดินกลับมาที่บ้านคนงานอะ
ค่ะ
อา
อืม
แต่นี่ก็คือเหมือนเขาหิวโซ เป็นวิญญาณมาเข้า แล้วก็ เออ ขอติดมาเที่ยวตอน ตอน ตอนที่ยังไม่ตายไม่เคยได้มาเที่ยว ก็เลย อ่า ขอมาเที่ยว ติด ติดตามมาสักครั้ง แล้วก็ขอกินข้าวด้วย
อืม
พอรู้เรื่องดังนั้นนะครับ ตัวหัวหน้าก็นึกดูว่า มาเที่ยวก็คือแบบไม่ได้มาจากที่ไหนครับ ก็คือนึกได้ว่า ตัวเมื่อวานน่ะ หัวหน้าอะครับได้ขับรถ ไปที่อีกดอยหนึ่ง เพื่อ ไป
อืม
ซื้อพวกเครื่องดื่มของต่าง ๆ ของใช้ต่าง ๆ อะไรเงี้ยครับผม ก็คิดว่า
อืม
อ่า ถ้าจะเป็นแบบช่วงจังหวะที่ผีน่าจะติดรถติดตามข้ามเขากลับมาด้วย เพราะว่าเป็นช่วงเดียวที่เขาออกจาก จากตรง ตรงเนี้ยครับผม
อืม
ครับ จากนั้นก็ทาง ทางคุณอาก็ได้เป่าคาถาไล่ผีออก อา ครับ ก็ทาง ทางคุณอาก็บอกว่า ปกติแม่ครัวคนเนี้ยเป็นคนขวัญอ่อน ก็มักจะเจออะไรประมาณนี้อยู่แล้ว
อืม
ตอนนั้นพ่อผมเขาเพิ่งไปก็อาจจะเจอเป็นครั้งแรก เงี้ยครับผม เขาเชื่อกันว่าผีที่มาเนี่ยแบบ จะชื่อว่าเป็น อ่า เรียกว่าผีกะ ตามความเชื่อของทางภาคเหนือ
อืม
เงี้ยครับผม
ค่ะอันนี้ขอถามอาจารย์เสริมละกันค่ะอาจารย์ผีกะนี่คืออะไรเหรอคะ
อา ผีกะนะครับ ก็คือเป็นผีประเภทหนึ่ง ซึ่งพวกหมอผีหรือพ่อหมอหรือหมอพราหมณ์เนี่ย
อืม
เขามักจะเลี้ยงเอาไว้
อื
นะครับ ไม่เหมือนผีอื่นๆนะ
ม
ผีอื่นพวกผีปุ่งผีปอบเนี่ยเขาก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผีกระสืออีกแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ผีกะจะเป็นบริวารของพวกพระพ่อหมอเลี้ยงเอาไว้ใช้งาน
อา
เหมือนเป็นข้าทาสอะ ข้าทาสเอาไว้รับใช้ เอาไว้ทำหน้าที่เกี่ยวกับพวกไปสอดส่องดูแล อ่า ไปดูบ้านอื่นๆ
อื
เหมือนไปเอาข่าวมาบอกกับหมอผีต่างๆนะครับ
ม อืม
เพื่อจะทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเป็นพวก อ่า พวกคนส่งสารอะ
ค่ะ
เออ เรียกว่าผีกะ ซึ่งจะมีอยู่ทางภาคเหนือนะครับแล้วผีกะพวกเนี้ยบางที
ค่ะ อืม
อ่า เขาอะถูกใช้งานบ่อยๆ เป็นทาสไง ตัวเองอยากมีอิสรภาพ
อืม
อยากจะไปนั่นไปนี่นะครับแล้วก็แต่ตัวเขาไปไม่ได้
ค่ะ อืม
มีวิธีเดียวที่เขาจะไปได้ เขาจะต้องแอบไปสิงร่างของคนที่มีจิตอ่อน
อืม
หรือจิตที่เขาสามารถที่จะไปเข้าไปควบคุมได้
ค่ะ
ซึ่งปกติคนเรานะครับจะมีจิตที่แข็งระดับหนึ่ง
อืม
อ่า ซึ่งผีทั่วไปอ่ะ โดยเฉพาะวิญญาณแบบผีกะอย่างเงี้ย ที่มีพลังอ่อนแล้วไม่สามารถจะมาแทรกได้นะครับยกเว้นบางคน
อืม ค่ะ
อ่า ที่มีจิตที่เป็นอ่อนกว่าปกติ นั่นแหละเขาจะอาศัยช่อง
เออ
แล้วก็มาแอบมาสิงมาเข้า เพื่ออยากจะมีอิสรภาพบ้างนะครับ
อืม ค่ะคุณหุ้นอันนี้ขอถามเสริมนะ เอ่อแม่ครัวที่โดนแฝงอ่ะเขาไปทำอะไรมาก่อนเขาไปที่ไหนมาก่อนป้าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น
อัน น่าจะนั่งติดรถกับหัวหน้าที่ ที่ข้าม ข้ามเขาไปด้วยกันนะครับ หมายถึงตอน ตอนไอ้วัน วันก่อนเกิดเหตุอะ ที่ อ่า ขับรถข้ามเขาไปซื้อของอะ แม่ครัวไปด้วย
อ่าอาจารย์แล้วมันเป็นไปได้ปะถ้าเหมือนที่หนูได้ยินลมพัดลมเพ
อืม อืม
สถานที่แปลกๆข้ามเขาข้ามแดนนู่นนี่นั่นบางอย่างจะตามเรามาได้บ้างหรือเปล่า
อา ครับ เพราะว่าผีถ้าเป็นวิญญาณ
ถ้าแบบอืม
อย่างเงี้ย เขาจะมีสถานที่อยู่เฉพาะตามป่าตามเขาเป็นที่ของเขาอยู่ได้ นะ ถ้าเราเป็นคนเมืองเงี้ย
อืม
อยู่ ๆ เราไปสถานที่เขา อ่า จะไป
ค่ะ
อ่า ด้วยธุรกิจ ธุระอะไรก็ตามแต่ เมื่อไปอยู่ในถิ่นเขาแล้วอะ อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่า
อืม
ก็มีโอกาสนะ เขาจะหาโอกาส หาคนที่เขาสามารถจะควบคุมได้
อืม
ก็มันเกิดอาการอย่างเงี้ย
อืม
เข้ามาสิง เข้ามาอะไร แล้วเมื่อกี้ที่ฟังว่าเขาหิวเนาะ
ค่ะ
แม้ว่าแม่ครัวอาจจะกินข้าวมาก่อน
อืม
แต่มันคนละจิตกันนะ
อืม
อาจิตของคนที่เป็นผีเงี้ย
ค่ะ
ที่มาแฝงร่างเนี้ย มาเป็นวิญญาณเงี้ย เขาอาจจะหิวโหยมาก่อน
อืม
อา ก็ไม่เกี่ยวกับคนในร่างนั้นแล้วอะว่า
อืม
คนนั้นเขาอิ่มหรือไม่อิ่มไม่เกี่ยว
ค่ะ
แต่ดวงจิตเขามีความหิวเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
เขาจะขออาหารกิน
อืม
ขออะไรกิน
ค่ะซึ่งจากเคสของที่คุณหุ้นเล่าให้ฟังจริงๆก็เป็นไปได้ทั้งผีกะหรือแม้กระทั่งจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีก็ได้
อืม ได้ครับ
ถูกต้องใช่ไหมคะ
อาใช่ครับ
อย่างนี้ค่ะอาจารย์ถ้าสมมุติเราไปต่างที่ต่างทางแล้วแล้วเพื่อนเราคนใกล้ชิดเราประสบพบเจอกับสิ่งเหล่านี้เราควรจะต้องทำยังไงป้องกันยังไงได้บ้าง
อืม อ้าวแต่ผีที่ ที่เข้าสิงเข้าร่างจริง เขาไม่มาทำร้ายเรา เขาแค่แบบอยากจะแบบ
อืม
อ่า อาศัยร่างเราทำอะไรบางอย่างที่เขาต้องการนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะอยู่ไม่นานหรอกครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะออกไปเอง
อา
หรือแม้แต่อยากจะให้เร็วกว่านั้น คือต้องมีการสวดมนต์ หรือให้พระ หรือให้พวกหมอพราหมณ์อะที่เขามีวิชาอาคมเนี่ย เป่าทีเดียวก็หายแล้ว
อืม
เพราะผีเหล่าเนี้ยคือกำลัง กำลังบุญมีไม่มากกำลังฤทธิ์จึงมีไม่มากด้วย
อื ม อื
จึงไม่ค่อยมีอันตรายเท่าไร
มค่ะ
อาครับ ครับ
โอ้โหคุณหุ้นเป็นยังไงบ้างคะยิ่งได้ฟังอาจารย์รักคำรามเสริมไปแล้วกับเรื่องเล่านี้ยิ่งทำให้มันเข้มข้นขึ้นอีกไหมคะ
แบบขนลุกเลยครับ แบบว่า เออ มัน มันสอดคล้อง แล้วก็จริงทุกอย่างตามที่ว่าคิดตามแล้วมันใช่หมดเลย อิน
อืม
ยิ่งรู้ลึกเข้มข้นขึ้นเลยครับ
เออแล้วอย่างนี้อ่ะเป็นเรื่องของคุณพ่อตัวคุณหุ้นเองเคยเจอผีเองบ้างหรือเปล่า
อา ก็มีครับ แต่อาจจะไม่ได้อลังการเท่านี้ แต่ แต่ก็คือเป็น เป็นความตกใจ แล้วก็เป็นภาพติดตาสมัยเด็ก ๆ เหมือนกันครับ
อ่าเหมือนเห็นเป็นแวบๆแต่ก็ไม่ได้พีคเท่าเรื่องนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ ส ใช่ครับ ๆ
อ่าโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้นะคะต๊อกแต๊กแล้วก็อาจารย์รักคำรามขอบคุณคุณหุ้นมากนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในช่วงพิเศษในช่วงโฟนอินนี้ค่ะ
อา ครับผม ครับ ขอบคุณเช่นกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่วงต่อไปค่ะอาจารย์รักคำรามจะมาทำอะไรคะ
ครับ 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 ช่วงต่อไปอาจารย์จะมาไขความลับเกี่ยวกับเลขวิญญาณนะครับ
เลขวิญญาณคืออะไรแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว
ครับผมเดี๋ยวต้อง
กับแขกรับเชิญคนเดิมค่ะน้อง
ติดตาม
น้องอะไรนะคะ
น้องญาดาครับ
ยังอยู่กับเราในช่วงหน้าค่ะเพราะฉะนั้นรอติดตามช่วงต่อไปค่ะ
อืม ครับ
และสำหรับผู้ชมที่บ้านท่านไหนนะคะ ที่มีเรื่องราวและประสบการณ์หลอนๆ อยากจะมาเล่าให้พวกเราฟังบอกเลยนะคะ คุณจะได้ของขวัญสุด Exclusive จาก Night Edge Picture ข้างในเนี่ยค่ะอาจารย์
ว้าว ครับ อะไรเอ่ย
อาจารย์เราจะไม่บอกหรอกว่าอะไร แต่เราเราบอกเลยว่ากล่องนี้เนี่ย
อื้อฮือ อื้อฮือ
อัดแน่นไปด้วย gift ที่แบบว่า Exclusive สุดๆใช่เกิดใครมีประสบการณ์หรือว่าเรื่องเล่าสุดหลอนเนี่ย
กิฟต์เซตเนาะอืม
อย่าลืมส่งมาในรายการเรานะคะ
ครับ ครับ ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ